โอเคครับก็ สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวคุกกี้รสสายไหมกันนะครับผมโอเค ก็ ต้องขออภัยรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมก็คือ เรื่องห่างหายกันไปนานนะครับผม เหตุผลก็เพราะ ก็คือติดสอบแล้วก็เคลียร์งานนะครับผมโอเค ซึ่ง คุกกี้ตัวนี้ครับผมมีความสามารถคล้ายๆกับ คุกกี้รสเชอร์รี่กับคุกกี้รสแอปเปิลนะครับผมโอเค ไอที่คล้ายๆคุกกี้รสเชอร์รี่ก็คือเนี่ยครับมันจะปาไออะไรไอห่อกระดาษเนี่ยไอ เศษกระดาษที่มันเขียนไม่พอใจนะครับเขียนแบบ เช่นเราเขียนจดหมายส่งคนอื่นนะครับแล้วก็ เขียนแบบเขียนวงเขียนผิดแล้วอะไรอ่ะเกิดอารมณ์หงุดหงิดนะครับโอเคเปรียบเสมือนคนประมาณนั้นนะครับ หงุดหงิดแล้วอะไรอ่ะเช่นเหมือนขี้เกียจลบอะไรประมาณเนี้ย เหมือนอารมณ์หงุดหงิดนะครับก็ ปาเลยนะครับผมหัวร้อน gaming เกมอ่ะไม่ใช่ เฮ้ยอะไรหัวร้อน gaming เกม หัวร้อนอะไรวะหัวร้อน gaming ก็ปาไปครับก็จะเกิดเป็น กองเยลลี่สายไหมกันนะครับผม ก็คะแนนก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ได้เป็นหลายแสนนะครับประมาณแสนสองแสนไม่รู้ถึงหรือเปล่านะผมก็เกิดอาการเดาอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะรอขึ้น bonus time กันนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆต้องสังเกตดูนะผมว่า ไอตัวสอง bonus time มันเปลี่ยนไปนะผมเปลี่ยนเป็นจาก bonus time เป็น I love you นะครับผม ไม่รู้มัน รัก you นี่ก็คือรักคุณนะครับผมโอเค คือไม่รู้มันรักใครครับมันบอกว่าไอบอกฉันรักคุณอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้มันรักใครนะคุกกี้สายไหมไม่รู้มันรักใครนะครับ เดี๋ยวจดหมายส่งไม่เลิกเลยนะครับ ทำไมมันดูกระตุกกระตุกกันนะจังนะครับ อ๋อใช่ความสามารถของเพชรก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือจะเสก เป็นไอเทมใหม่นะครับก็คือ ลูกไฟแล้วก็สุ่มตัวอักษรที่ไม่มีนะครับผม โอเคอ้าวชนไปแล้วไม่เป็นไรครับ มันเป็นคลิปรีวิวครับ นี่ครับ bonus time ทั้งเสียง เสียง sound effect นะครับผม แล้วก็ ฉากหลังนะครับผมเปลี่ยนด้วยนะครับผมแล้วก็ มีเยลลี่หมีแล้วก็ กล่องไปรษณีย์ที่จะโปรยเยลลี่หัวใจนะครับผมกล่องไปรษณีย์นกพิราบที่จะโปรยหัวใจนะครับ เยอะแยะเลยนะผมซึ่งคะแนนนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมบน bonus time นะครับ
Okay.
ข้างล่างก็พอลงมาข้างล่างก็ปลาใส่กระดาษเป็นเยลลี่สายไหมเหมือนเดิมนะครับ ก็เยอะเหมือนกันครับดู นี่ครับประมาณแสนกว่านะครับ โอเคก็เดี๋ยวก็ใกล้ตายแล้วครับ สมบัติก็ มันจะมีชิ้นหนึ่งมั้งไม่รู้ของตัวอะไรนะผม ของคุกกี้มั้งที่จะเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด30น่าจะประมาณนั้นมั้ง แล้วก็จะมีอีกสมบัติหนึ่งของเพชรหรือคุกกี้ไม่รู้อะที่จะเพิ่มความเร็วตอนอยู่บนมาตรฐานนะครับผม โอเค ก็วันนี้ก็จะมีอัปเดต นี่ครับ เป็นอีเวนต์ ใหม่นะครับผมเป็นอีเวนต์ของ LINE นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้จะแจกสติกเกอร์ LINE ด้วยนะครับผมเนี่ยอยู่นี้ครับ คือผมกดรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค ก็ภารกิจคุกกี้ก็เหมือนเดิมครับของโบนัสก็เพิ่มคะแนนเยลลี่สายไหมนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ